อร่อยมากนี่
อืม
อร่อยมากนี่ เก็บกันแย่งกันเก็บเห็ดจ้า
เอาก็แล้ว
สวัสดีค่ะวันนี้ก็พาเข้าป่าเนาะมักซี่
เฮ็ดเห็ดสองอันแล้ว
มามาเก็บเห็ดกันจ้านี่
เห็ดสามอัน
โอ้
คนหนึ่งยังไม่ได้เก็บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไอตะกร้ามักซี่เอามาตะกร้ามักซี่
นี่
นี่นี่นี่ ไอโอ้ลุดลุด นี่น้องมักซี่เต็มตะกร้าแล้วอ่ะสองดอก มักซี่มาทางนี้นี่แล้วมาเห็น
เจ้าพิงโก้จะพิงโก้คอยใส่กระต่ายเจ้าหัน
เดี๋ยวนี้ มามานั่งกันที่จ้ะ
มาด้วยกัน
โอ้นี่ทางนี้จ้ะ
โอ้ทางนี้เจอดอกหนึ่งป่านี้มีมีเยอะ
มามานี่ทางนี้มักซี่ ใหญ่ดอกใหญ่เลย มาตรงนี้
โอ้ใครทิ้ง
<laughs> มีขวด
ใคร
มักซี่เห็นขวดจ้า โอ้
โอ๊ย
เรื่อง มีกระดาษด้วยนะ
อีกดอกนึงอีกดอกนึง
ดอกหนึ่ง
อืม
อยู่ไหน อีกดอก ปัก
เอาพิงโก้ใส่ตรงนี้เออ มักซี่ได้เต็มตะกร้าแล้วดอกใหญ่ๆเลยจ้า
ใส่ตะกร้านั้นนั้นด้วย
นี่
เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
<laughs>
ไปต่อ
ตรงไหนเนี่ย
ปิดได้ใช่ไหม
ทางนี้ตัน
จ้า
มือนี้เขาเห็นดีอีกแล้วปูสีมากเลย
โอ้ยมันวะ ดูเห็ดเดี๋ยวอุ้ย
ว้าย
ตกหลุมตกหลุมเนาะ เก็บกันแย่งกันเก็บเห็ดจ้า
ได้แล้ว
เนาะ โอ้ใส่ตะกร้ามาสิเต็มยังเลยใส่ตะกร้านั้น
อุ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วันนี้เรา
เรามีความสุขเนาะมักซี่
อู้
ฟ้าโอ้ไหนมักซี่เต็มตะกร้าแล้วไหนโชว์กัน
ยังไม่เต็ม
ยังไม่เต็มเราไปกันต่อปะ ไปกันต่อเรา
เอามีดใส่นี่บัดลง
โอ้ เห็นบ่มันนี่ ฮะ
โอ้ยวันนี้เห็ดตาเห็ดแต่วันนี้
<laughs> เห็นแต่เห็ด
เห็ดตาเห็ดมันมันมาได้ใหญ่
มันติดกันมันติดกัน
กัน ไม่
มาม่าเหรอวะ อุ้ยมักซี่แน่ไหน
ของฉัน
นู่นหันหัน
ของฉัน
อ่ะอ่ะเธอเก็บสิ
ของฉัน
มักซี่เก็บ อู้ปาดออก
มักซี่ระวัง
ได้ปะ
ปัดไม่เป็น
นะลูก
ปัดไม่เป็นเหรอ เอาไปให้มามะสองกล้องไปโชว์หนึ่งกล้อง
นี่
เดี๋ยว
ใหญ่มาก
ใหญ่มากอะเอาไหนตะกร้ามักซี่อะนูนเต็มเต็มตะกร้าค่ะ
เต็มแล้ว
นัดของค่อยอันนั้นตัว เอามามามาเอามากนึง
โอ้เจออีกแล้วค่ะเห็ด ไหนมักซี่
มักซี่มันถึงมือได้ลูกจับเลย
เอาจับ
โอ้ยังไงเนี่ย
ตุ้ยตุ้ยมาช่วย
ขอความช่วยเหลือ ดอกใหญ่มากเลย
ฉันกลัว
ว้าว
แล้วก็มันก็กลัวคน
อุ้ย
คนย่านตัวโตมัน
สอง
ฝาแฝดฝาแฝด
โอ้
อืม
นี่นี่เจาะเจาะลูกนี่เจาะลูกนี่อ่ะ
เสียดาย พอตัดออก
ตัดตัด ตัดตัด อุ้ย งามเต๊ะๆเอาใส่ตะกร้ามักซี่
โอ้ยกระ
มักซี่ตะกร้าเต็มใส่ของ
โอ้ยใส่ตะกร้านั้นก็ได้
เออ
มันเต็มแล้ว
ถ้าจงบุลงกัน
<laughs>
ย่านลงกันอีก
โอ้
ของเขามันดู
หนูเจออีกแล้วครับหนูน้อยมักซี่เอาเก็บครับผม โอ้โหวันนี้โชคดีมากเลยอู้ไหนไหนดอกใหญ่ไหมอุ้ย
โอ้ย ยุง
ยุง <laughs> ตกใจยุง
โอ้
ใส่ตะกร้าครับผม
เทเลย ยุงบ้าเนี่ย
อืม
มาทำให้ฉันตกใจ
ไปไปต่อไปต่อ
ไปต่อ
อุ้ยเจออีกแล้วจ้ามักซี่เอา
เอ้า
อู้
ไม่ใช่แค่นี้
<laughs>
ไปเอาตรงนั้นก่อน
ใส่ตะกร้าตรงไหน
ตรงนั้นน่ะ
เอาเดินเดินตรงนู้นตรงนู้น
ได้ ไหน
นู้น
โอ้นู่น เยอะ นู่นนู่น
อย่า อู้นู่นอีก มักซี่นู่นนู่นฝั่งโน้นเห็นไหมเอาเราเก็บดอกนี้กันครับ
โอ้ โหตาย ไม่ได้
ดอกนี้ก่อนโอ้ใส่ตะกร้าโอ้ปัดปัด
ไปต่อ
นู่นนู่น
เจอเยอะนะ
อืม
โอ้ดูดิ
โอ้มักซี่เห็นแล้วดอกแรกของมักซี่ <laughs> โอ้ใส่เลยครับไม่มี
ปัดกวาด
โอ้
นิดนึงลูก หาเฮ็ดมือนี้ เจ้หมูป่ามันกลับมามันให้เลย เนาะ
<laughs> ทางนู้นทางนู้น
อืมมันหิวข้าวท้องมันก็
มักซี่นี่น้องน้องน้อง
เก็บหมดแล้ว ที่แยกไป
ยุงเหรอ
ดอกเดียว
ปะ
ไม่
บอ
ทางนั้นมีเหรอ
อืม
โอ้ย
ไปก่อนนะ
ไปกันต่อ
เลย
โอ้มักซี่เยอะมากเลยดูค่ะ
เอาไว้ให้มันดอกใหญ่ปะ
โอ้
หรือว่าหมูสิมากิน
เออหรือว่าเราดอกกำลังเล็กๆเลยเก็บรวด
เก็บโลดวะ
อืมโอ้เต็มเลยจ้า
นั่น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 อยู่นี่
อืม
โอ
โอ้โห
้ยพอยานสุกรรมญาติเอา
มาสิ
ดึงเอาดึงเอา
หนีโควิดเข้าป่าจ้าวันนี้เรามาเก็บเห็ดโอ้โหออกกำลังเยอะเลยจ้า
มาสิอย่าเฮ็ด
คนวิทย์มัน
Frühjahrs-Lorchel นะคะนี่
โอ้เต็มมือแล้ว
อืมเนาะบักหลายโอ้ มักซี่เนาะดูมาม่า
อืม
อืม ตะมุตะมิเลยจ้า
มามา
อ๋อกลับเก็บ
ลบลบลบ
โอ้คุณนะ
ปวด โอ้ยเหยียบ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 
โอ้ย ตกค่อย
เห็ดค่อย
อืมแย่งกันเก็บสองแม่ลูกแย่งกันเก็บ <laughs> อุ้ย
โอ้ สามฟอเฟต
อือหือ
เจ้าก็มันแยกก็ เนื้อทัดสองงวยอันนั้นใหญ่ๆแม่นบ่ดำๆน่ะ
โอ้ยใช่ใช่ตรงนู้น
ตาย
ตรงนู้นอีกจ้าอย่าเยอะจริงๆ
ตรงนี้ก่อน
โอ้โคตรใหญ่เลยนะ
โอ้เล็กมาก
นี่นี่ทางนี้
ตูดมั้งที่เอาไหม
มักซี่มาเอาดอกใหญ่แล้วนู่นนู่นหนูสองดอกใหญ่มากเลยค่ะ
ได้ได้
นั่น นั่นไงสองดอกนั่นแหละเออ
อร่อยมากนี่
อืม
อร่อยมากนี่
โอ้
เคยกินอยู่บ่
เคยกินอยู่
พูดพูดโอ้ยเฮ็ดคือ
<laughs>
เอาแป้งปัดอีก
โอ้มังมัน
โอ้ดูสิใหญ่ๆจ้า <laughs> เป็นงานเป็นงานไปต่อจ้า อืม นี่ was haben wir
มองไม่เป็น
Pilze oder นะ
พอบุเป็น
เอาบ่เป็นหยังเอาเจ็บเก็บ
เห็นอีกแล้วเนี่ย
โอ้ มักซี่ ลูกครึ่งลูกครึ่งลาวเยอรมันบ่มักซี่ แม่นบ่ครับ
เยอรมัน
เยอรมัน เยอรมันกับหยังลาว
ลาวพร้อม
โอ้ลาวพร้อมเตี๋ย เอา
แม่ลาว
ดอกใหญ่ๆเลยเอา
เกิดอยู่เยอรมัน
เอาบ่ โอ้วันนี้
อืมเอายังไงเนี่ย
ได้ไหมเอาเอามือจับก็ได้
ได้
ได้ใช่ไหมโอ้ อืม
ตอนเราเห็นเราเราน้ำลายเหย
อืม โอ้มาม่ามาม่ามาม่า
ไปไปไป
นอนนอนเก็บเลยจ้านอนเก็บเห็ด
เจ้านอนเลยนอนเลยมือนี้เจ้าหัวนอนเลย
เยอะมาก ไหนไหนไหนโอ้โห โอ
มีเปื้อนเบิด
้ เปื้อนเปื้อนปัดก่อนไหนตัดขาทิ้ง โอ้เป็นงานเป็นงานเรียนมาแล้ว ได้บอกครับ
ขอยานมันเพ ยานเฮ็ดมันเพ
<laughs> ย่านมันเพ ย่านพังค่ะ
กับพุทธ
กระปุด นี่โอ้โหดอกเท่านาจ้า
ใส่ไว้ใส่ไว้
เนาะไปกัน ใส่ไว้ไปกันต่อจ้า ไปกันหน้าแล้ว
ไปไปไป หัวฉันฟูหมดแล้ว
ไป ไปกัน
อะไรนั่นนะ
ไหน
นั่น ใกล้จักรยานเรามีเห็ด
ใช่จักรยานเรานี่ค่ะเห็ดอยู่ตรงนี้เอง
เห็ด สาม
ตอนเข้าป่าเรามองไม่เห็น
โอ้
มักซี่เก็บเห็ดครับ
มามาเอามีดมาโอ้ย
อืม
โลมเมื่อกี้นี้โอ้พลาดซื่นซับ
อือหือ
ไปหมด เอ้า
เอ้า
น้ำปักคน น้ำปักคน
น้ำปักกันน้ำปักก้น โอ้อย่าเหยียบเป็ด
เอออีกแล้ว โอ้ย ไม่ปัดหน้า
เก่งเก่ง
มีโตยังมาควักมาเนี่ย เนี่ย ดอกเนี่ย
โอ้ โอ้เราเต็มตะกร้าแล้วมักซี่เอ๋อ
เดี๋ยวอันนี้มันคือดำค่ะ
มันเป็นยัง ใส่ตะกร้าครับโอ้
โอ้
เอาถือตะกร้าไปน้ำถือเอาหนักโพด
โบนะโคตรไหน ฉลาด
เราจะกลับกันแล้วค่ะ มักซี่เต็มตะกร้าแล้วหนักโพด
จะเมื่อ เมื่อบ้าน
นี่อ้าว
เราจะเมื่อ
วันนี้เราจะกลับบ้านแล้วเราได้คนละเต็มตะกร้าเนาะมักซี่ดูสิโอ้ขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเนาะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีครับมักซี่
สวัสดีค่ะ
อย่าชื่อซี
สวัสดีค่ะ
เอา กุญแจอยู่ไหน
กุญแจไม่มีไม่มี
<laughs> ไม่มีกุญแจกลับบ้าน